อยากให้แชร์ว่าทำไมทำลิปคะ
ทำไมถึงทำถึงแบรนด์นี้ขึ้นมาอยากได้พลังที่ดี
ทำไมทำลิปเพราะว่า ก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองโอ๊ยแล้วก็ยิงฟันใส่กล้องเลยเนาะงงไหม
ยิงฟันเหรอเมื่อกี้
ก็คืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะแล้วก็เลยแบบเลือกประเภทก่อนว่าเครื่องสำอางคือมันจะมีหลายอย่างเนาะจะมีสกินแคร์โลชั่นเครื่องสำอาง แบบคูต้าคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมแต่เราเลือกประเภทก่อนว่าเอาเครื่องสำอางแน่ๆเสร็จแล้วเครื่องสำอางก็จะมีอะไรที่เขียนคิ้วมาสคาร่าใดๆลิปสติกใดๆแล้วเราก็มองว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีลิปสติกแท่งเดียวนึกออกปะ และเราก็เชื่อว่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกันเป็นอะไรไม่รู้ที่สีเหมือนกันแต่ต้องซื้อ ก็เลยเลือกลิปสติกแค่นั้นเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบทุกกระเป๋าอะ กระเป๋าเอาไม่บอกแล้วกันว่ามีกี่ใบแต่ทุกใบอะมีลิปสติกอยู่ในนั้นอะเยอะแยะไปหมดอย่างใบเนี้ยใบล่าสุดอะ เอาฉันก็มีนึกออกปะ
เออในโชว์ซิโชว์
แต่ว่าอันนี้ฉันเอาออกมาตอนแรกฉันพกอันนี้ฉันพกลิปมันของ แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเป็นลิปมันไม่ได้เป็นคู่แข่งเราโชว์ได้เนี่ยก็พกนึกออกปะ
แบรนด์หนึ่ง โอเค
แล้วก็มีกระจกเงี้ย
ฝากถึงเรื่องปลายทาง